สวัสดีค่ะ เพื่อนๆน้องๆ วันนี้นะคะเรามีเรื่องดีๆมานำเสนอเช่นเคย หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับปลากินเนื้อในทะเลเช่น ปลาฉลาม แต่จะมีกี่คนที่รู้จักเจ้าปลาฉลามคุกกี้คัตเตอร์ค่ะ ซึ่งเป็นฉลามสายพันธุ์เล็กที่มักโจมตีเหยื่อที่ตัวใหญ่กว่ามัน ทั้งๆที่ตัวเองนั้นมีขนาดเท่าแมวบ้าน รอยกัดเหยื่อนะคะจะมีลักษณะกัดเป็นรูปทรงกลมเหมือนคุกกี้ ซึ่งพวกมันกัดแม้แต่ชิ้นส่วนของเรือดำน้ำนิวเคลียร์ด้วยค่ะ ในช่วงต้นปีศตวรรษที่ 19 เจ้าฉลามคุกกี้คัตเตอร์ได้ถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ธรรมชาติชาวฝรั่งเศส จนกระทั่งปีทศวรรษที่ 1970 มีสรุปวิจัยได้บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับบาดแผลลึกทรงกลมน่ากลัว อยู่บนสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ทุกประเภทเลยค่ะ ตั้งแต่ปลาตัวเล็กไปจนถึงโลมาหรือแม้แต่ฉลามขาวค่ะ เพราะในปี 1971 เอเวอเรตต์ โจนส์ ค้นพบชิ้นเนื้อทรงกลมเล็กๆในท้องของฉลามคุกกี้คัตเตอร์ค่ะ ซึ่งทำให้นักวิทยาศาสตร์ทางทะเลได้สรุปว่าเจ้าฉลามสายพันธุ์นี้มีความอันตรายเป็นอย่างมาก เพราะพวกมันโจมตีและกัดกินได้แม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตที่อันตรายมากในท้องทะเล และมีขนาดใหญ่กว่าพวกมันหลายเท่าค่ะ ก่อนที่จะค้นพบกับข้อมูลทางด้านนี้ หลายคนสันนิษฐานว่าแผลทรงกลมลึกนี้เป็นฝีมือของปรสิตทะเล และการติดเชื้อจากแบคทีเรีย จนกระทั่งได้มีการค้นพบเจ้าฉลามคุกกี้คัตเตอร์ จึงสรุปแน่ชัดว่าเป็นฝีมือพวกมันค่ะ บาดแผลที่น่ากลัวที่สุดเคยบันทึกเอาไว้คือ กว้าง 5 เซนติเมตร และลึก 7 เซนติเมตร วิธีกัดของพวกมันทิ้งบาดแผลเป็นรูปทรงกลมเอาไว้บนเหยื่อของพวกมัน ใช้ปากดูดติดกับพื้นผิวเรียบของเหยื่อ และกัดจมลงไปแล้วบิดเอาชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่ออกมาค่ะ สำหรับวิถีชีวิตของพวกมัน ในเวลากลางคืน พวกมันมักจะขึ้นมาบนผิวน้ำ โดยมีอวัยวะเปล่งแสงใต้ท้อง มีสีเข้มรอบคอ ซึ่งคล้ายกับเงาของปลาที่เคลื่อนไหวเมื่อมองจากด้านล่าง ใช้สำหรับล่อนักล่าตัวอื่นเข้าไปใกล้ แล้วจัดการค่ะ ส่วนในเวลากลางวันนั้น พวกมันจะอาศัยอยู่ที่ระดับความลึกสูงสุด 3,500 เมตรค่ะ เหล่านักล่าตัวจิ๋วนั้นโจมตีได้แม้กระทั่งเรือดำน้ำ จนเรือต้องรีบกลับฐานทัพเพื่อทำการซ่อมแซม พวกมันเลือกกัดในส่วนที่อ่อนเช่น สายเคเบิลและโดมโซน่าที่ทำจากยาง จนทำให้น้ำมันภายในอุปกรณ์โซน่ารั่วไหลออกมาค่ะ ในปี 2009 ชายคนหนึ่งพยายามว่ายน้ำระยะทาง 30 ไมล์ ระหว่างฮาวายและเกาะมาวี ในตอนกลางคืน เขาถูกฉลามคุกกี้กัดที่หน้าอก และในปี 2019 นักว่ายน้ำ2คนเข้าร่วมการแข่งขัน โอเชียนเซเว่น ก็ถูกกัดเช่นกัน พวกเขามีแผลขนาดใหญ่ที่ท้อง ขา และหัวไหล่ ซึ่งได้รอยกัดหลายแห่งจากฉลามพันธุ์นี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ หรือกด Subscribe พบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ